วพี่น้อง
จะเข็งสีโนรักฟาร์มคือเก่าละครับพี่น้องโอ้โหให้เจ้าของเข็งเพิ่นจัดเธออย่างงามเลย
โอ้เนื้อสันแม่พี่น้อง
ซื้อห้าร้อยได้เกือบสองกิโลคุ้มค่าที่ได้บ่ หอมหอมแดงโอ้แต่แซ่บครับ แซ่บแท้ๆล่ะ พี่น้องเอ้ยกินก้อยงูก้อยแบบกงๆ
ปลาไหลดีเลยล่ะใช่ ปลาพี่น้องเบิ่ง
มาเสียงหาบอกเพลงบางอย่างนะ ตบบัดนี้
สามสิบกีบพอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีของครอบครัวยี่สิบบาท
สวัสดีครับพี่น้อง
จังไดมาจังไดนี่ครับไส้ครับ
อันนี้แพ็คของ TikTok ค่ะ
พอเราบรรลุเนี่ยครับ
บ่ได้บ่ได้เป็นล็อตใหญ่ครับผม ของ TikTok นี่ต้องส่งทุกๆมื้อครับ ก็สิให้พ่อน้อยนี่แหล้วไปส่งให้ครับครับผม
ไปส่งของ ซี เอ็น ที บรรลุ
ครับพ่อครับ
ส่งของ TikTok แล้วก็ เงินได้จากขายของไปซื้อซีนกินเบิด
ก็เป็นแต่ดี
ปลาตัวของมันคอข้อถึงสี่
ชั้นชั้นเดียวทั้งสองชั้นลูก
อันเดียว
ชั้นเดียวเนาะ
พอว่างกัน
นี่ครับ
โอ้ว่างกลาง
สวัสดีค่
พอดีได้เลย
ครับผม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 
ะ
มาซื้อเนื้อเมื่อกอยอีกแล้วล่ะครับมันนี้ขึ้นเยอะอีกแล้วครับ
ผม
แต่งามๆเป็นแต่เสียบทั้งนั้นเลย
ที่ผมโลกถ่ายนี่นะผมว่า
เออ ไออันเอาเอาเอาสันมันนี่แหละจักโลนึง
ครับ ครับ
แล้วก็อัน เอาตับสีหลายๆจักหน่อยได้ไอ้มัน
ครับผม
อันเอหลามีเนื้อแห้งบ่ลูก
เนื้อแห้งโอ้ค่ะแม่คันคันเนื้อเนื้อบ่ขาดก็บ่ได้เฮ็ดค่ะบ่บ่บ่ได้ฟิกแม่น
มีบ่ลูก โอ้ก็ โอ้คันบ่มีเนื้อแห้งเอาเอาตัวนี้เป็นหาร้อยเลยได้อสนุกเดี๋ยวไปตากเอา
เลือกเลยครับมองไหน
เอออันพอดี
ใจมองไหน
พอดีบ่ได้เนื้อแห้งสิเอาเป็นหาร้อยไอ้
ครับผม
ครับครับ
คันเทนานี่มักบ่
โอ้ได้ค่ะได้
มักบ่คันเทนา
คันแท้หน้าเอาบ่
เอา อันเออเอาอยู่ไอ้เอาอยู่ครับเออชุดก้อยสามสิบ
เอา
เพิ่นว่าอยากเน้นเน้นตับจักหน่อยเพิ่นสิเอาไปลวกไหม
กีบคันแท้หน้าตับหวาน
ครับโอเคครับโอเค
พอ อ่าค่ะ อันนี้ก็ไม่เสือเนื้อคือเก่าเด้อพี่น้องลูกค้ากำลังมา
นี่เนาะครับ
ครับ
มักสันปาดสันอย่างที่เดียวนี่บอล
ในการเลยไอ้ สิหน่อยเฮ็ดอยู่เนาะ
คันชิ้นหน่อยเฮ็ดอยู่แม่นบ่ค่ะ
มื้อนี้ และมื้อนี้ละชิ้นหน่อยแต่ถ้า
โอ้เนาะ
โอ้
ชิ้นใหญ่ถ้ามีงานต้องเฮ็ดให้ค่ะ
โอ้
ถ้าถ้าบ่ได้มีงานก็บ่บ่ได้เฮ็ด
คันมีคนสั่งจั่งเฮ็ดบ่ลูก
แต่มีงานมากก็เฮ็ดให้อยู่กลางคืนเนาะ
ค่ะ
งานเฮ็ดได้ตลอด
งานแต่ง
มือนี่ปิดกับมือนี่
มื้ออื่นปิดหมดมื้อ
เอื้อนปีเนาะไอ้เนาะ
ทำบุญค ทำบุญวันพระใหญ่ได้หมดเลย
ค่ะ
สินดับครับสินดับ
ครับผมไป
ครับผม
ขอบคุณหลายนะครับ
ครับครับครับ
ค
ที่กลับเด้อทุกคนเลยครับครั่
ครับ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 
ะผู้ใดสนใจก็
บ ได้เนื้อแซ่บมือ
ครับมักมองได้เลือกเอาเลยมัก
เข้ามาเด้อเด้อค่ะ
ได้เนื้อแซ่บมือก้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเราไป
สันสีสันครับ
พ่อหน่อย
ตะแห้งพร้อมได้ครับถึงละ ก้อยถึงละตะแห้งนำครับพี่น้องไปกลับบ้านครับพี่น้องบ้าน
เมื่อเราเด้อลูก ค่ะค่ะ
ครับมาหอดบ้านหอดเฮือนแล้วได้ครับไปซื้อเนื้อกับยายปางบางอย่าง
โอ้ยที่เด็ดอีกแล้วพี่น้อง
จะเขียงสีโนรักฟาร์มคือเก่าละครับพี่น้องอันนี้เป็นคันแทนาโอ้โหเนี่ยไอ้เจ้าของเขียงเพิ่นจัดเถออย่างงามเลย นะวางพี่น้องเบิ่งก่อน โอ้
โอ้
มันจะขอดละลูกมันนี่เจ็ดขอดสอดแจงคือเก่า <laughs> คักตัวนี้ สามสิบกีบครับพี่น้อง
อืมสาวกับพวงเหียนครับ
<laughs> นี่ดีสำเร็จครับ ไปทางนี้ก่อน
อ๋อได้เป็นเป็นเนื้อส่วนสันตัวนี้ครับพ่อแม่นบ่ครับ
เมื่อนี้ได้เนื้อสันตัวลูก
อืม
ตับหวานออกโตกันนะมันนี่พี่น้องพุทธะ
โอ้ย
ก่อนบักใจเลยเมื่อนี้
เยี่ยมหยาบหยาบ
ลูกสาวว่าครับสิหลายๆเด้อพ่อ
<laughs>
เจ้าของเขียงพุทธจัดเธอ
โอ้โห โอ้โหป๊อดเนื้อสันแม่พี่น้องโอ้ยคือคักแต่ครับพ่อครับ
ได้กกสันซ้ำได้ลูกเนี่ย
อีหลีบ่ครับพ่อ
เออจะสะโพกหลังไปหาทางหน้าทางนี้เป็น
อื ม
ไปทางหน้าอันนี้จะสะโพกหลังมันครับพี่น้องนี่เริ่มต้นสัน
อ๋อจากสะโพก อ๋อ
เออสันมองกัน เริ่มไปจะสะโพกอันข้างเทิงมันไหมเทิงแอวมันนะลูก
ครับพ่อครับ
เนื้อสันงามๆนี่แหละครับพี่น้องมือนี้ ละก้อยน้อยๆแซ่บๆครับส่วนที่เหลือกระตะแห้งกับละโลน้ำครับเอ็ดโลน้ำเอ็ดซุกน้ำครับมือนี้
อ๋อมีติดมัน
ไปโลแซ่บเด้อพี่น้องเลย
เนื้อสันนี่ยามเราเอาไปลวกนี่มันจะได้ความพลอยเลยครับพี่น้อง แม่นบ่ครับ
ถึงพลอยถึงแซ่บ คันว่าของแซ่บแมงวันแมงฮนก็มาตอม
ทีเด็ดทีเด็ด
นี่แหละครับพี่น้อง มาได้ครับพี่น้องมือนี้ ก้อยเนื้อสันครับ เอาซอยโอ้ปัดตัวนี้เสือหม้อไปอันนี้ก่อนได้ครับพี่น้อง เอาเพไปเฮ็ดซุกซะก่อนพี่น้องเอ้ยเอาไปต้มไปโละซะก่อน กินอย่างสบายใจ
โอ้พี่น้องครับผมเออ
โอ้ข้าแหนพี่น้องมือนี้
โอ้ย
จับซนนี่เบิ่งกัน
นี่ครับพ่อน้อยสิเล่น <laughs> นี่
พี่น้อง
พี่อะมาปุ๋ยแล้วอ่ะ
โอ้ยเจ็ดขอด เจ็ดขอดสอดแจ้ง
มาปุ๋ยวะ
มีทันได้มองจับทางไรทางนี้โอ้ขมดีเด้อเพแบบนี้นะ
พี่อะ
โอ้คือเดี๋ยวก็เหมือนนั่นเลยลูกสุดยอดเลย นี่ ยอดสุดยอด ขอบคุณหลายๆเด้อครับเจ้าของเขียงสีโนรักฟาร์มครับพี่น้อง ถือใจพอน้อยครับ
เบิ่งนะครับสีเพีย
นี่
ไม่สั่นเลยกระสั่น
ในการบาน นี่พี่น้อง โอ้เรามีมีเอ็ดหมดแล้วครับพี่น้องของแซ่บไว้กินละสักสองครับ
ผักเก็บมัน
เอาจากครึ่งนึงเนาะ
ใส่หมดถาดเนี่ยเอ้า
ประมาณนี้ละพี่น้อง
แบ่งใส่
ว่างดีก็
มื้อนี้เรามีก้อยเสื้อเพได้ครับพี่ได้ของแท้มาไว้ตลอบก่อนแล้วครับของเขงไอซีโนรักฟาร์มเรานะครับเนี่ยเปิ้นจัดมาให้รอบก่อนต้มไว้เรียบร้อยเอ็ดสุกแล้วครับ อันนี้ไว้ให้ลูกสาว
อืม
โอ้โอ้ลูกฉันก็ได้
โอ้ยพี่น้องเลยซอยให้ลูกสาวโลกันบัดนี้
อืมมอง
ประเภทเนื้อนี่พ่อน้อยอู้ว่าแม่นระดับเชี่ยวชาญแล้วครับพี่น้อง
มองมาโต้งมาเต็งแล้วพอ
แต่งซ้ายแต่งขวานี่ เนื้อ
เอามักติดมันบ่ลูก
บอ
ดีแล้วมองติดมันก็ได้
อืม
คิดพ้อตอนเฮ็ดเนื้อแดดเดียวเด้ ชิ้นก้อนใหญ่ๆแบบนี้แหมครับ
เต้นตึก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 
เดี๋ยวรอทรายคลอดลูกก่อนเด้อครับผม
หลังปีใหม่เด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากกินซีนก็ได้
สิได้ เฮ็ด เฮ็ดเนื้อแดดเดียวขายครับ อืม
สุดลม
สุดลวก พ่อพ่อซื้อมาจากโลนี่ครับ
อันนี้ซื้อห้าร้อยลูกได้เกือบสองกิโล
ป๊าด
โอ้ยปาดอ้อมไม่อ้ายสะดอกมันหลายโพดได้เนี่ย พอเป็นหยังเราวะลูกสาววะเอาไปเลย <laughs> หมูสายจัดเถอะ
ไม่เพื่อนเป็นเจ้าของเถียงเด้อจ้ะนี่
นี่ครับ connection ดีบ่ครับทราย
ที่แรกตั้งพอตั้งเจอว่าเราซื้อเนื้อนั่นกิโลนึงแล้วเราไปซื้อเนื้อแห้งจากสองร้อย พอดีเนื้อแห้งมันมีได้ลูกเบิด
<laughs>
นั่นล่ะพอหมองแซ่บบ่ตรงบ่เตงนั่นล่ะ
มองนี่บ่ลูก
จ้า
ลูกสาวมักว่ามองมาตรงมาเตียงนี่แหละว่าซั่นโลมันแสบว่าซั่น
ลวกจักห้าขีดเลยครับทราย
มันจะมีมันติดเอ็นติดเนื้อเนี่ยผสมผสาน
นี่เด้มีตับตับนะจองเด้อ
โอ้เออเอาเดี๋ยวพ่อจะเฮือมดเลยก็ได้หรอกเพราะเราก้อยแต่เนื้อมันนี่
อืม จั่งซั้นตั่วเนาะ
คือแบบว่าอยากจะบอกว่าเนื้อตรงส่วนติดมันตรงสันนี่มันมันพออยู่พี่น้องยามทรายไปลวกนี่โอ้ย ว่าแม่นละลายอยู่ในปากครับผม
กินคักๆก่อนสิไปขอดกินให้มันคักๆ
<laughs>
ไปเก็บนั่นเก็บนี่ใส่
อืมเอาอีกบ่ครับทราย
เอออีกแล้วล่ะ
นี่ละมดก้อนนี่ละลูก
นั่นดิตับนำ
นั่นล่ะอืม
อืมหม้องนี้กำลังสิเป็นเนื้อสะโพกนูนขึ้นเนาะนูนขึ้นเนาะครับพ่อ
ก็มันมันมีแม้นลงไปหาสะโพกได้ลูกมันอยู่โซนเทิงเทิงกกหางขึ้นมาดิ
อ๋อครับๆแต่ผมบ่รู้ว่าเอิ้นว่าหยัง
เออเริ่มต้นสันมันอยู่หั่นน่ะ เออเพราะว่าตั้มมีท่านได้เห็น
หม้องนูนๆหม้องนูนๆ
เออมีท่านเห็นตอนเพิ่นเอาออกเนาะ
ครับ
โอ้เบิ่งดีแต่เด้ไปเบิ่งยามเพิ่นเอาออกก็ได้
อืมอันนี้ก็ไว้ถ้าลวกครับ
อันนี้ก็ไปโลกครับพี่น้อง
เอาเด้
ซอยตับนำพร้อมเนาะครับ
ต้องเปิด
ตับเพื่อลูกสาวไปโลกกันเด้อพี่น้องโอ้มันฟานใหญ่ผลเนาะเอา
ลูกเลาชื่อหยัง ลูกเลาชื่อหยังกับชื่อหยัง
ตับคันลวกฝานใหญ่
น้องเบนเนอร์กับน้องอั่น
มัน
กินยากว่าติครับ
สั่งใส่โลมื้อ
มิยา
ถ้ามันเป็นใหญ่กระเทิน
นั้นก็ได้
น้องมิยา
นี่ประมาณนี้แหละ เพื่อลูกสาวไปโลเลยมัน
อืม
ยัดเธอเต็มที่เลย นี่
เยี่ยม
โอ้เมฆปุ๋ยมาซอยจุเด้อลูกไอ้มันนี่ <laughs> นี่แม่นละก้อยกับกับโลก โอ้ตับงามเนาะ นี่ละตับงูที่สวยงาม จะแลอำตามสีสัน
แซ่บแน่นอนแม่เรา
มีค่อยเป็นปองเป็นหู ละเอียดยิบ ฮะรายการบาน
ครบไปสิให้หยังอีกบ่
คันเทนา
เออ
ตับลวกหมดเลยบ่ครับพ่อ
แม่น
อืม
ขอหมดยังวะมื้อนี้
ว่าสหันละเฮ้อเฮ้อจัดเธอลูกสาวเลย
ครับพ่อ
ก้อยแต่ซี้น
คันเทนา
ก้อยแตะตีนกับเครื่องใน
พ่อขอมองหนาๆไว้นี่เด้อ
จ้า <laughs> ให้ตอนใดก็เอาตอนนั้นล่ะจ้า
ซื้อกล้วย
สามสิบกีบใส่เข้าไปก้อยคืออั่น
กรุณาบ่
จ้า
ฮะเดี๋ยวจัดเธอไปโลกคือเก่าละโลก
ผมซ้ายสิไปลวกให้โอ้เจ้าลวกเอง
เอาเองตะไคร้ได้มาให้ไป
ใส่ในถังเดี๋ยวไปเอาให้
ตะไคร้กับเบอร์มะกรูดจักสองเบอร์
ฮะครบป่านนี้
มื้อนี้สิหมักแบบเข้าน้ำเข้าเนื้อจ้ะ
เนาะ
อิหยังจับ <laughs>
ตอนเฮ็ดตอนเฮ็ด หาตอนกินตอนแลงแล้วล่ะ
ใส่แค่สองอย่างพอใส่นะ ก็บ่ใส่หลายเดะจ้ะ
ซีกหมดซีกขาแฮน เอาใบบักกูดใส่ใส่เอา
อืม หมักไว้
ป๊าดโถทำไมสิลวกกินหลายคัก พี่น้องเป็นกิโลพู้น
หมดแม่เฮ็ดจั่งใดก็หมด ชะหิวหิว
บ่อืด
ช่วงนี้กินข้าวหลายคักนะไส้เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวบ่อิ่ม
โอ้ย
อือ จักหน่อยก่อน
แบ่งพูดสันล่ะพี่น้องโอ้ย
ก้อยสำนี่ล่ะพี่น้องมีก้อยหลายดอกมันโอ้บ่บ่พอมันอันสุกหลาย
อัน อันนี้เราไปกินรอบหลังเนาะครับพ่อ
อันนี้พอละตะแห้งหมดเลยนี่ เฮ็ดเนื้อแห้ง <laughs> ส่วนติดมันเอาไปโรยก่อน
พอพอ
<laughs>
สำนี้ละซอยก้อยอันนี้
อันนี้พอว่าหนักประมาณจักบาทนี่ครับจักขีดนี่ครับ
ตัวนี้ประมาณสองขีดสองขีดกว่าๆนี่นะ ก้อยเห็นนี่โอ้มีธรรมดาเด้อเลยซ้ำจานละร้อยสาว
แม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
คันเรือนติดถนนใหญ่ปานนี้ได้เปิดร้านก้อยละ
จานละหกสิบเพิ่นก็ก้อยอยู่ประมาณขีดนึงนี่เด้ ประมาณนี้
เที่ยงเที่ยงกลางเว็นนี่จ้ะปอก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 
ซอยเครื่องในไว้ก่อนพี่น้องอย่างละฟักคันแทนาครับเนี่ยเสือก้อยแซ่บๆ สามสิบกีบพี่น้อง ก้อยเสือคันแทนาครับสามสิบกีบครับ ยืนเอา ฟักแล้วแล้วได้พี่น้องนี่สับนี้รับฟักออกมาแล้วก็ ก้อยน้อยๆแซ่บๆมานี่ นี่
เอามีด
เอานี่เด้ลูกก็ซอยอยู่นี่เด้
ลูกสาวซอย
โอ้ซอยหอมไปแล้วเอาออกเลยเขียงใหญ่เฮาอ่านตา
นี่ซอยใบบักนาวให้พ่อก่อน ช่วงนี้สนุกกินผักแท้เด้อจ้าพี่น้อง
เอาใส่ผักหลายๆเลย
ผักหลาย
ผักเราก็บ่อึด
แซ่บเดะทราย <clears throat> มัน มันต้องรู้สึกว่าความหอม ความ
อืม
ความ ความกลิ่นของผัก กลิ่นความธรรมชาติน่ะมันอยู่นำรากครับผม
<chuckles> เป็นฤดูกาลปลูกผักค่ะช่วง
ใส่เฮ็ดแจ่วเลยเด้อครับ
ได้ค่ะ ผงชูรสใส่ลงไปจ้ะ ขมแม่นบ่เลาวะ อะ
โอ้เพขมแซ่บด้วยพี่น้อง
ผักปั่นกัน เบิ่งบักนาวขอนิดหน่อย
แบ่งกันคนละนิดละหน่อยบ่ได้
อืม ผัก
เรียบร้อย
ก็นั่งปรุงค้างนี่ได้ปะครับ
เอ
โอ้
เครื่องหอมอยู่นี่ครบแม่นบ่
แม่น
โอเคสัน
เซอเลย
แล้วก้อยแล้วพี่น้องบ้านนี้ สูรสจังไรก็ได้พี่น้อง มีน้อยละหลายเติบ ไว้เอาปิดเอาได้รวย
ข้าวคั่วมันยังมีกลิ่นหอม
เอาเอาซ้อนใหม่ขึ้นในยายซ้อนนี้มัน สูตรตะไคร้หอมใบมะกรูดตะไคร้หอม
อืม หอมติดโดนเนาะครับเนาะ
ซ้อนหนึ่งเต็มๆเลยพี่น้อง นี่นี่ละก้อยแบบผงขยะจักหน่อยนะ
ผงขยะบ่ครับผม
แต่ว่ามีรสขม
แจ่วเผ็ดเด้
เที่ยวเผ็ดบ่ใหญ่โอ้ยแนวมักขันมันเผ็ด
แม่บ่ได้กินนำเพิ่นดอก
ไว้
อยู่นำน่ะบัดว่าเผ็ดบ่แม่นหยังดอก
อืม จวกเลยครับพ่อครับ
แม่นพอรู้มันละกินแม่น
<chuckles>
มันละขมแห้งปวดเอาพอดีเนาะ
ขมแล้วกินบ่ได้ยากอีก
เอ้ย
โอ้หมดหลายเติบอยู่นี่ก็ได้เอาพอดีบ่พอ
จ่งไว้กินมื้อหลังนำพร้อมครับ
แม่นของดีต้องจงไว้กินเมื่อหน้านำพี่น้อง เลยไม่ได้เกลือก็ได้ ใส่แต่เกลือนี่ละมานี่เรามีใส่น้ำปลาเด้สูตรนี้ หมูขาวพะนึก
บ่ได้แนม
บ่แม่นอันนั้นบ่ก่อนหมู่
ก้อยผงผงแค้นๆมันพี่น้องเสื้อบีขมขม สีสันคืองามเกือบลืมพี่น้องเอ้ยนี่นะ ใครอยู่ใหญ่ปางอย่างโค้งเฮอซอยไว้อย่างงาม
ตอนแรกแม่ท้วงว่าใส่ผงชูรส บัดนี้มาเครื่องในครับ
นะ ยกใหญ่ปางอย่างเบิ่งเฮออยู่
บ่มีว่าสิบ่ลืม
เสือเครื่องใน เลยแล้วมันลืมเนาะเท่ามาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังคือเพิ่นว่าน่ะ
ลืมเอานี่ให้หมาเด้อ
ลูโดดไว้ปกไว้ทางเทิง เสิร์ฟผักหอมลงไปกันเด้อพี่น้องบ้านนี้ถึงเบอร์มะนาวถึง ผักหอมหอมหอมแดงหอมโบผักเขิมครับนี่ โอ้ เป็นตาแซ่บสารพัดนี่ ว้าแซ่บแท้ๆล่ะครับเป็นนั้น รายการแล้วพี่น้อง ป๊าดมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินก้อยงู ก้อยแบบผงๆมานี่นี่โอ้ย งามบ่งามบ่ใหญ่ปาน
งามอีหลีครับพ่อ ที่เด็ดก็คือแบบว่าได้ได้ผัก ได้ผักแบบว่าแบบอ่อนๆแหมพี่น้องเบิ่งโลดครับ
ฮะเรียบร้อยบาด
ประดับขอดเนาะครับพ่อครับ
เออเดี๋ยวดูโดดแถมเข้าไปกัน โอ้โอ้โอ้
นี่
เครื่องเสริมเครื่องแต่ง
อืม
ผู้มักสายเพชรก็ได้ครับพี่น้อง
อืมพาลูกเฮ็ดกับข้าวอีกแล้ว
หิวค่ะพี่น้องหิว <laughs> หิวดีค่ะขนาด น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะมีตะไคร้ใบบักกูดได้มันครบ
ปลาหลายดีเลยล่ะใช่
เบิดกับ
ปาดพี่น้องเบิ่ง เนื้อลวกเด้นี่ครับนี่
เฮ็ดจั่งใดก็เบิดมื้อนี้ใส่น้ำให้ตั้มเด้อมื้อนั้นเพิ่นว่าบ่ได้ซดน้ำเนื้อ
บ่แปลกที่แม่ปางท้วงว่าหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันนั่นมันหลายน้ำมัน มันหมักไว้มันเลยพอง ใส่ไฟสีแบบค่อนจะไปทางแรงจักหน่อยเด้อจ้ะ
พอทำไม
มื้อนี้อาจจะแบบว่าต้องให้ตับมันสุกจักหน่อยทรายแบบว่าตับมันทรายต้องกินแบบสุกสุกค่ะ
นี่ครับพี่น้องซ้ำนี่แหละครับผมแล้วเดี๋ยวลองลองชิมตับเบิ่งกันเลยครับ
ไม่ใช่นะ
นี่ครับ
พอดีเป็นตับหวาน
อืม สุดยอดพี่น้อง
โอเคเนาะ ลูกน้อยใส่ ซีนเน้นๆเลยมัน โปรตีนเน้นๆ อืม
สวย <laughs> มาครับพี่น้อง
วุ่นวายอีหลีเด้
กระด้อเฮ้ย
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ
แปดเที่ย เขาหมุนให้งามบ่แฮง
มัน ถ้าเข้าจัดมีทันงามสันดอกก็เลยว่ายายปางคือเป็นเบลเซ็กเซลแนวนี้แต่ฉัน มาพี่น้องมากินก้อย แซ่บๆมื้อนี้มีที่เสื้อเลือดเด้อเสื้อแต่ปีแท้ขมๆแซ่บๆนี่
เป็นไดแม่รวมเนื้อ พลอยบ่
มาขอหักมาคิดจะเครื่องกันดอก
ใส่เอาตับมาซิม
มันก็รอก็รอเห็นบ่
แล้วเสียงหากบอกเพลงบางอย่างมา ตบบัดนึง
สามสิบกีบพอ
เอา
แหแมงวันอะไรพอนะ
ผมบ่พอ
ดีไม่พอขออภัย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
น้ำมันตัวนี้มันน่านะ
อืม
แม่สดน้ำ
มาเด้อครับพี่น้องแซ่บคัก
คุยพ่อคุย คำยิ่งยุ่ย
คำเยอะๆบ่
อืม
แมงพ่นตัวเดียวนี่บ่ลูก
นะจ๊ะ
ทางนี้กินคำปมๆ
ตำหูหัวใส่เอานี่มาเพราะว่ามันจั่งสิได้คุยแจ่วบ่
หิวจนมือสั่นเฮ้ย อือหือ อือหือแซ่บแซ่บ อืมเอานี่ดีกว่า ไออินบ่ได้กินมื้อนี้ไออิน
กินหนูหมื้อนี้ ตอนนี้กำลังตำบักหุ่ง
ซิมเบิ่งอัน โลตับหวานของลูกสาวคนเด้อ เพิ่นว่าแซ่บแซ่บพอว่าซั่น
บ่ตัวดอก
เอาแบบจางลางโลด
ป๊าดพอคือสดคักแท้
ขม ขมแซ่บๆไปโลดเนาะ แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บอีหลีมาเด้อครับ สุดยอดเลยครับ
ร้อนใด
ครับผม
มาเลยจ้า
เปิดแล้วบ่ลูก
เอาละครับ
<laughs> พี่น้องกระเทียมกับก้อย
สวัสดีด้วยครับพี่น้องครับ
เมนูเหนืออีกแล้วพี่น้อง
โอ้เห็นจะนี่นี่นะ
เบิ่งดีๆเด้อลูก
เห็นอยู่เห็น
อดเอาปีหน้าก็ได้กินดอกข้าวไหม้
โอ้ย
อุ้ยเสียดาย
คุยก็คุยมันนั่นนะ
เสือโหลกมาทำงานพอมีวันหยุด
มันอยู่ตัวเธอ
หืมกินกับผักแพรวกับแซ่บ
แมงเสียนพี่นิดเจ้าอยู่บ่
พี่เนตกินข้าวเด้อ
อืมเป็นมาเล่นมาเขาเอื่นเฮ็ดหยัง
โอ้ตอนแรกเนื้อมันบ่ได้หลายปานนี้เด้แต่ว่าใส่ผักใส่หยังไปแล้วมันฟูขึ้นมา กองเต็มจานโจโก้เลย
ถ้ามีความคาดหวังว่า
ขอโทษพี่น้อง
ถ้าสิแพ้ท้องอยากกินก้อยทรายบ่อยากจักเทื่อ
อ๋อคือผมแซ่บเลยครับอร่อยไหม
ดีแท้เด้อ
<laughs> ขมคักบ่แม่
ขม แต่กับผักบัวอยู่เลยยังขม
ใส่หยังเข้ามาอีก
จ้า
อันน่ะแจ่วเพมาเสื้อนำคณะบาน
อ๋อ ขมบ่พอบ่เจ้า
มันขมแซ่บเขาเดี๋ยวได้ใหญ่ เอาพวกนี้เลยเนาะ หอมใหญ่ปางปูพอดีได้กับก้อย สูตรนี้ก็แซ่บอีกแบบเนาะ
อร่อยจริงๆ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ มื้อนี้ก้อยแบบผงๆครับโอ้แซ่บขนาดเซอร์บีแท้ครับพี่น้องขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถึงโลจิ้มแจ่วขมโอ้สุดยอด มามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง